กว่าละเป็นเมืองบ้านชาติพันธุ์เฮาเกิดก่อ บัดนี้ตุ้มห่อแล้ว เฮอฮักกันมันแก่นได้ พี่น้องเอ๋ย
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
สกลนครก่อนเก่าชื่อเดิมเขาเมืองน้องหานหลวงโดยมีคุณคอมโบราณตั้งหลักปักฐานก่อนการลาลวงน้ำเมืองตามสมัยตามพวงจากน้องหานหลวงเป็นสีเชียงใหม่น้องหานเป็นสีเชียงใหม่น้องหานธานี
ต่อมาเมื่อสยามประเทศ ตุ้มโฮมขอบเขตเป็นมณฑลอีสานสีเชียงใหม่หนองหานเมืองเก่าเปลี่ยนนามกล่าวเอาเป็นสกลทวาปี เพราะสามโปรดเกล้าตั้งชื่อเมืองนี้ เจ้าเมืองพระยาประเทศธานีจากสกลทวาปี เป็นถิ่นธรรมสกลนคร
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนครถิ่นธรรมบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติ พันบ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
รอออันเนี้ยโทรไอ้กบไอ้ตะเนิมเด้ออันเนี้ยโทรตะวึงกับเปอเด้อ
ไทยย้อเมืองสกลก็มาละเบ้อพี่น้องเอ้ย
บุญปางนี้ผู้ไทยเฮาก็มาได้
พี่น้องไทยโยยสุคนสบายดีฮอ
ชุมชนอุดมสุขคำข่าเศรษฐกิจยั่งยืน กลุ่มออมทรัพย์และสถาบันชุมชนคำข่า คือกิจกรรมขับเคลื่อนธุรกิจของชุมชน สร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ เป็นแหล่งสินเชื่อและออมเงินของชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน จัดสรรสวัสดิการ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ดูแลกันและกันในชุมชน
พันบ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
ชุมชนอุดมสุขเกษตรมูลค่าสูงของชุมชนสู่ตลาดที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์อันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนครามอินทรีย์สู่ตลาดโลกที่งาน Cannes Film Festival สองพันยี่สิบสอง เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส เป็นผลิตภัณฑ์อันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนครามอินทรีย์สู่ตลาดโลกในธีมผ้าคราม ผ้าไทยแบรนด์ภูคำผ้าย้อมครามปลอดสารเคมีสู่เวทีโลก
ต่อมาเมื่อสยามประเทศ ตุ้มโฮมขอบเขต
ชุมชนอุดมสุขกับการจัดการองค์ความรู้ พัฒนาต่อยอดสู่ธุรกิจใหม่ของชุมชน ต่อยอดสร้างธุรกิจชุมชนใหม่สู่อาชีพ เสริมนวัตกรรมเพิ่มมูลค่า ดูแลชุมชน เพิ่มรายได้ผู้สูงอายุ คนรุ่นใหม่ต่อยอดจากธุรกิจผ้าครามอินทรีย์สู่งานปักผ้าด้วยมือเรา ประณีตศิลป์เกษตรกรถึงมือคุณ ชุมชนอุดมสุขสู่สังคม วัฒนธรรมประเพณี สิ่งแวดล้อม บี ซี จี โลกสวยด้วยชุมชนเรา กิจกรรมอนุรักษ์ประเพณีที่โดดเด่นของบ้านเรา บุญสามคำก่อนออกพรรษาสามวัน บุญสู่ขวัญสร้างกำลังใจให้เกษตรกร สู่วิถีเกษตรอินทรีย์มาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ ธนาคารเมล็ดพันธุ์ เมล็ดข้าว เมล็ดฝ้าย รักษาพันธุ์ แลกเปลี่ยน แบ่งปัน สร้างสรรค์ วิถีพึ่งพากันในชุมชน ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดอย่างคุ้มค่า โดยผ่านกระบวนการนำขยะมาใช้ใหม่ เพิ่มคุณค่าสู่น้ำหมัก ปุ๋ยหมัก มูลไส้เดือน ส่งเสริมการปลูกดูแลรักษาป่าตามโครงการธนาคารต้นไม้ รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลดการเผาวัชพืช แปรรูปเป็นปุ๋ย ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ควบคู่กับการใช้พลังงานสะอาด บริหารจัดการน้ำในชุมชน เพื่ออุดมด้วยสุขสู่ชุมชนอุดมสุขที่ยั่งยืนคำข่าค่ะ
พี่ขาวเหลืองไข่เว้ามาหลายละเบอผู้ไทยพากันเว้าพี่เลอไทยโยยกองเล่งเดอไทยลาววิธีตื่นตา ฮีดสิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่ก็เลิงสักลายนกน้อยเงยแก้มตอดที่ตาพี่น้องไทยจีนเวียดนามขยันการค้าตรุษจีนตื่นตาตรุษ